ความน่ารักของคุณที่เขามองเห็นคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของเขาก่อน สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ The World พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เก้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟขึ้นมาอีกหนึ่งใบ Justice นะคะ พลังงานของคนราศีตุล มีพลังงานของคนธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ราศีตุลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่น่าจะเปิดใจให้ใครได้เข้ามาในชีวิตของเขา หรือว่าเข้ามาในโลกของเขาได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบ ล้อเล่นกับความรู้สึกของใครก็ได้นะคะ Justice เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยล้อเล่นนะคะ ถ้าคบก็คือคบจริงเลยนะคะ แล้วก็สองดาบตรงนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครได้เข้ามารู้จักหรือว่าเข้ามาใกล้ชิดเขาได้ง่ายๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเขาเห็นความน่ารักอะไรในตัวคุณนะคะ The Sun นะคะ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในความรู้สึกหรือเปล่านะคะ คบก็บอกว่าคบนะคะ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องซ่อนเนาะ หรือว่าอยู่กับคุณแล้วชีวิตของเขาสดใสก็ได้นะคะ King ถือถ้วย เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจ เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อน ให้คำแนะนำคำปรึกษาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องหรือเปล่านะคะ แปดไม้ ตัวเขาอาจจะไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าคบใครก็คบจริงนะคะ จะมีคนที่เป็นคนพิเศษนะคะ ที่เขาจะให้ความพิเศษให้เลยนะคะ เก้าไม้ตรงนี้นะคะ พลังงานของตัวเขานะคะ เป็นคนที่ไม่เปิดโอกาสให้ใครง่ายๆ แต่ถ้าคบใครก็คบจริง อาจจะเป็นคนที่จีบใครไม่เก่งหรือเปล่านะคะ คนที่เข้าไปจีบอาจจะเป็นคุณก็ได้เนาะ มีแปดไม้นะคะ พุ่งทะยานเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มีจดหมายน้อยๆ พร้อมกับกรรมเทพถือไว้ตรงนี้นะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ สิบเหรียญคุณน่าจะเป็นคนที่รักครอบครัวหรือเปล่านะคะ ดูแลครอบครัวใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะมีครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้นะคะ ความน่ารักอะไรในตัวคุณที่เขามองเห็นนะคะ ความชัดเจน ความสดใส ความเป็นคนร่าเริง ความเป็นคนแอคทีฟกระตือรือร้นกล้าแสดงออกเป็นคนนิ่งๆไม่ผงผาง อารมณ์เย็น มีความสุขุมนะคะ ไม่พูดมาก แต่ว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ แค่มองตาก็เข้าใจ คอยเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงให้กันได้เสมอ เป็นคนที่พร้อมอยู่กับเขาทุกช่วงเวลาทั้งตอนทุกข์แล้วก็ตอนสุข แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่รักทั้งครอบครัวคุณแล้วก็รักทั้งครอบครัวเขาด้วย หรืออาจจะคนในครอบครัวเขาก็รักคุณด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้คือความน่ารักที่เขามองเห็นในตัวคุณนะคะ